สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี อยู่กับเกมสารไทย New Legend ตำนานบทใหม่ ไม่ได้เล่นนานแล้วก็มีอัปเดตใหม่เยอะมาก อันดับแรกที่เข้ามาเนี่ยก็เจอเหมือนเป็นรางวัล login รายวัน ตัวนี้ผมเป็นอาชีพนายพรานระดับ สามสิบสอง เข้ามาปุ๊บได้เงิน สี่ร้อยหก ทอง แล้วก็หน้าไม้อันนึงใช่ไหม ไม่รู้ให้มาทำไม เพราะว่าไม่ได้ใช้ใช้ปืนลูกซอง ถ้าที่ผมอ่านอัปเดตมาเนี่ย อัปเดตใหญ่ๆ ก็คือจะมี สาม อาชีพที่เพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งคือนักมวยเชฟ แล้วก็ชาวประมง ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกดเปลี่ยนอาชีพได้ไหม สมมติว่าตัวนี้เป็นนายพรานอยู่เนี่ย เราจะไปเปลี่ยนอาชีพอื่น คิดว่าไม่น่าจะได้ น่าจะต้องเล่นใหม่อย่างเดียว เกมเกมนี้ถ้าเราอยากเป็นอาชีพไหนอ่ะ ก็ให้ไปทำ quest กับ เอ็น พี ซี ที่เป็นสายอาชีพนั้นๆ อย่างเช่นอาชีพใหม่ถ้าเชฟเนี่ยก็มาหาเชฟเจ เพราะว่าทั้งเกมเนี่ยมีเชฟเจอยู่คนเดียวที่เป็นเชฟ คลิกดูซิว่ามันจะมี quest ให้ทำไหม นักมวยก็ไปเปลี่ยนอาชีพที่นักมวยตรงนี้ชาวประมงจะอยู่ที่ท่าเรือตะวันตก ชาวประมงจะใส่หน้ากากดำน้ำ ให้มาตอนกลางวันนะ ถ้ามาหลังหกโมงเย็นน่ะจะไม่เจอ เอ็น พี ซี ถ้าใครอยากมาเปลี่ยนอาชีพเป็นชาวประมงก็ให้มาเปลี่ยนที่นี่ ทำ quest ไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทยอยทำว่า สาม อาชีพใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยต้องทำ quest อะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ